พ่อมังกรอ่อนข้อ คุณที่เกิดพศสองห้าสามหนึ่ง อายุ สามสิบหก ย่าง สามสิบเจ็ด จ้ะ ประตูงานเปิด งานออนไลน์ งานค้าขาย งานแดนไกล ขยับขยายตลาดดี ลุยเลยนะ อืม ว่าแล้วพองานดีเสื้อผ้าน้ำหอมใหม่ก็มานะ บางคน ประตูงานก็เปิด อันนี้ขายออนไลน์โดดเด่นนะ หรืองานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ ออนไลน์ต่างประเทศต่างแดนก็ดีนะ ลุยเลย ประตูรักก็เปิด สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความสุข เออ จะได้กินของอร่อย จะมีปาร์ตี้ แต่อย่างเดียวที่น่ากังวลคือระวังเรื่องรักแทรกรักซ้อน รักที่มีปัญหากันเพราะคนอื่น มันจะอาจจะทำให้เฉานะคะได้ แต่รวมๆถือว่าดี ปลายสัปดาห์รอปาร์ตี้จ้ะ โสดมีโอกาสพบรักแดนไกลก็ได้นะคะ หรือการ เอ่อ ในงานเลี้ยงก็ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ คนที่อยู่ไกลกันยังติดต่อพูดคุยกันปกติ แต่ระวังเรื่องน้อยอกน้อยใจกันเล็กๆน้อยๆเนาะ โสดมีลุ้นพบรักนะจ๊ะ ดูให้ดีว่าเขามีแฟนแล้วหรือยัง โทรศัพท์มือถือใหม่ของใหม่ก็มานะ สัปดาห์นี้นะคะ นะ อ่ะ แต่ถ้าติดขัดเรื่องเงินก็มันยังชิวๆอยู่อะ สัปดาห์นี้ยังไม่ได้รุนแรงอะไรมาก ถ้าเครียดๆอยู่นะคะ มังกรทะยานสู่สวรรค์จ้ะ เกิดพศสองห้าหนึ่งเก้า อายุ สี่สิบแปด ย่าง สี่สิบเก้า ประตูงานเปิด ประตู เอ่อ ประตูงานปิด ประตูใจปิด หงุดหงิด ปวดฟัน ทะเลาะ วุ่นวายปวดหัว บางทีก็เป็นเรื่องของชาวบ้านด้วย หนึ่ง สอง สาม ไม่สู้ดี ประตูเงินก็ดีครึ่งไม่ดีครึ่ง บางทีก็นอยคิดถึงเงินเก่า บางทีก็ผิดหวังเสียใจก็ทะเลาะกับคนอื่นเขาเรื่องเก่าๆนะคะ ประตูรักเปิด งอนอะไรกับใครจะกลับมาดีกันนะ ถ้าตั้งเป้าเรื่องงานให้ตั้งเป้าเรื่องงานให้เต็มที่ เพราะงานกำลังจะเป็นไปได้สวย แต่ก็อยู่ที่เราสิ่งที่เราทำด้วย ยังวุ่นวายเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆอยู่นะ เออ ถ้าเราไม่เครียดไม่หงุดหงิดง่ายอันนี้โอเคเนาะ อย่ายุ่งเรื่องของใครเป็นการเสริมดวงจ้ะ ทะเลาะกับแฟนจะกลับมาดีกัน ทะเลาะกับเพื่อนก็ด้วยเหมือนกัน เป็นจังหวะดีเรื่องมรดกทรัพย์สินหรือที่หรือเงินที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะช่วงวันที่ อ๋อ หกกับเจ็ด นะ ต้นสัปดาห์ไม่ค่อยดี กลางสัปดาห์ไม่ค่อย work ปลายสัปดาห์ดีแล้วจ้า นะคะ จะสมัครงาน จะปรับตำแหน่ง จะเคลียร์ปัญหาเรื่องงาน ในนี้บอกว่ามันจะเคลียร์กันได้ หรือจะมารวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือและแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม บางทีคนในครอบครัวถ้ามีปัญหาเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องอะไรเงี้ย มันก็จะมาคุยกัน หรือบางทีกับเพื่อนหรือหุ้นส่วนนะคะ เนาะ ก็ไม่ได้เลวร้ายนะ มันก็โอเคอยู่ บางคนก็ไปดูที่จะซื้อที่ บางคนก็น้อยๆเรื่องเงินเครียดๆ แต่ก็ยังหมุนได้นะคะ เนาะ คนโสดนี่มีลุ้นพบรักนะ แต่ไม่รู้ว่าจะสปาร์กรักกับคนเก่าหรือเปล่า คุณที่เกิดพศสองห้าศูนย์เจ็ด อายุ หกสิบ ย่าง หกสิบเอ็ด มังกรล่าเริงจ้ะ ประตูงานเปิด ประตูใจเปิด มีความสุข บางทีก็ได้ไปงานเลี้ยง บางทีได้ไปงานบุญ แล้วคุณมีความสุข บางทีก็คิดในเรื่องของการแต่งงาน โค้งสุดท้ายหรือยังไง มีความสุขจ้ะ ต้นสัปดาห์เลย หนึ่ง สอง สาม ประตูเงินมันแง้มๆ ประตูมันเปิด มันรู้สึกว่า เอ๊ะ เงินมันไม่ค่อยคล่อง เอ๊ะ ค่าใช้จ่ายมันเยอะ เอ๊ะ อยากจะซื้อนั่น อยากจะซื้อนี่ แต่ยังไม่อยากซื้อ นะ ประตูรักปิด สัปดาห์นี้จะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจคนที่คุณรัก บางคนก็ไม่สบายใจเกี่ยวกับสุขภาพหมาแมว สุขภาพลูกเต้า หรือเรื่องของคนในครอบครัว จะไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ นะคะ เนาะ โสดให้โสดไปก่อนเลย เพราะมีโอกาสที่จะผิดหวัง ในนี้มันมีดวงผิดหวังมารอนะคะ แต่บางคนก็อาจจะแค่ฝันแปลกๆ เนาะ แต่ไพ่เราดี เพราะฉะนั้นเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมานะ จะเปลี่ยนงาน จะย้ายงาน จะให้เงินใคร จะลงทุนอะไรคิดให้ดี อย่าเพิ่งรีบดีกว่า นะคะ เนาะ แต่ถ้าเกิดมีใครมาขอเงิน รู้ทั้งรู้ แต่บางทีถ้าสงสารก็อาจจำเป็นจะต้องให้ นะคะ ระวังถูกหลอกอ่ะ สัปดาห์นี้เหมือนจะมีเรื่องน้อยๆอะไรสักอย่าง นะคะ หรือไม่ก็ระวังสุขภาพของตัวเอง อ่ะ มาต่อ คุณที่เกิดพศ สองห้าสี่สาม อายุ ยี่สิบสี่ ย่าง ยี่สิบห้า มังกรจอมพิโรธ ประตูเพลิงมารอเลยจ้ะ ระวังเรื่องอารมณ์ ระวังการทะเลาะ ระวังอยู่ดีก็ไม่สบาย หรือได้ข่าวไม่ค่อยดีนะคะ ดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หรืออย่าใช้อารมณ์ หนึ่ง สอง สาม ไม่ค่อยดี บางทีจะหงุดหงิดง่ายนะ บางคนจะรู้สึกแบบว่ารีบ alert โอ้ นัดใครถ้าเขามาช้านี่สงสัยจะพังแหละ ถ้าไม่ใจเย็น ประตูเงินก็ปิด นะคะ มาเยอะจ่ายเยอะจะเอายังไงดี บางคนอ่ะนะ แต่บางคนมีให้จ่ายจ้ะ ประตูรักเปิด สัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์เหมือนไม่ค่อยดี แต่บางทีไพ่แบบนี้มันหมายถึงสุขภาพนะ อาจจะไม่สบาย อาจจะนอนไม่ค่อยหลับ อาจจะป่วยหรือได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่น ถือว่ามีเคราะห์เบาๆ จะขับรถจะเดินทางทำอะไรต้องมีสติให้มาก ห้ามใช้อารมณ์ ตำแหน่งครอบครัวคนรักยังดี หมายถึงว่าบางทีครอบครัวเพื่อนแฟน support นะไพ่แบบนี้ดีนะ เพราะมันหมายถึงการปรับตำแหน่งงานด้วย มันมีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องของงาน นะคะ ยังมีจังหวะดีในเรื่องของการค้าขายออนไลน์ หรือแม้แต่การวิ่งเต้นก็หาผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนก็จะได้ปรับตำแหน่งด้วย บนท่ามกลางความวุ่นวายเนี่ย มันก็มีผู้ชายคนหนึ่งพร้อมช่วยเหลือ หรือถ้ามีปัญหาก็ยังมีคนช่วยอยู่ โสดเนี่ยมีโอกาสพบรักนะ สาวๆ โดยเฉพาะสาวๆ หนุ่มๆก็จีบใครก็ติดอ่ะ แต่ช่วงนี้เหมือนหงุดหงิดง่าย ทั้งสองคนน่ะ ทั้งหนุ่มทั้งสาวเลยเนาะ อ่ะ ใบสุดท้ายขึ้นมาดี เพราะฉะนั้นวันที่หกกับวันที่เจ็ดดีจ้ะ ห้ามทำอะไรผิดระเบียบนะ เออ ห้ามใช้อารมณ์นะ นะคะ ประตูงานสัปดาห์นี้เปิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูเงินสัปดาห์นี้เปิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูรักสัปดาห์นี้เปิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระวังเรื่องเงินเรื่องทองหน่อยก็แล้วกันเนาะ เออ หรือถ้าใครเข้ามาในช่วงนี้นะ มันบอกว่าเป็นจังหวะดีเรื่องตำแหน่งความรัก แต่บางทีมันไม่รู้จะน้อยใจใครหรือเลือกรักผิดคนหรือเปล่า นะจ๊ะ สีเสริมดวงสัปดาห์นี้ โทนชมพู ชมพู แดง นะคะ การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ นะ สวดมนต์ไหว้พระสักหน่อย อย่าไปเที่ยว อย่าดื่ม ดื่มแล้วไม่ขับอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ อย่าไปทำอะไรที่มันไม่ค่อยถูกต้อง ระวังในเรื่องของอารมณ์ ถ้าฝันไม่ดีฝันแปลกๆ แบ่งบุญให้ผีให้วิญญาณ นะ เติมน้ำมันตะเกียงปล่อยปลาหน้าเขียงเสริมดวงจ้ะสัปดาห์นี้ มา นะคะ สาม ห้า สามห้าสาม โชคไม่ค่อยเด่นนะ แต่ลองตามเลขเก่าดูนะจ๊ะ